ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ มาวันนี้ช่างซ่าจะจะพา DIY DIY ช่างซ่ามีเศษเศษไอเนี้ยลูกค้าเหลือนะคะ ลูกไม้ ช่างซ่าจะมาพา DIY ที่คาดผมนะคะ โดยมี มีด้ายนี่นะคะ DIY นะคะช่างซ่าจะพา DIY เก๋ๆนะคะ มี มีลูกไม้สีครีมค่ะ อันนี้อยู่ที่สิบสี่นิ้ว สิบสี่นิ้วนะคะ แล้วก็มียางยืด เนี่ยค่ะ ยางยืดอยู่ที่ อยู่ที่ห้าครึ่งค่ะ ห้านิ้วครึ่ง แล้วก็มีผ้านะคะ ผ้า กว้างที่ กว้างที่สี่นิ้วครึ่ง ยาวอยู่ที่ ยาวอยู่ที่สิบสามนิ้วค่ะ ยาวอยู่ที่สิบสามนิ้วนะคะ มาค่ะช่างซ่าจะพา DIY นะคะ ว่าช่างซ่าจะทำเก๋ๆ ลูกไม้เศษจากเศษลูกไม้นะคะ งานเหลือที่อยู่หน้าร้านนะคะ มาค่ะช่างซ่าจะพาทำค่ะ มาค่ะ เย็บอันนี้ก่อนนะคะ บึ๊บ เย็บตลบหลังอะค่ะ เย็บตลบหลังนะ เนี่ยค่ะ เย็บอย่างนี้บึ๊บ แบ่งผ้าครึ่งหนึ่งค่ะ แบ่งผ้าครึ่งหนึ่งนะคะ บึ๊บ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็กลับออกมานะคะ กลับผ้าออกมา เย็บเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ย ค่ะ แล้วก็กลับผ้าออกมา เนี่ยค่ะ ลึก กลับผ้าออกมาค่ะ ช่างชาทำให้เป็น how to นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้เราก็กลับผ้าออกมา เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ยางยืดจะอยู่ด้านในนะคะ อย่าทิ่มผ้าแรงนะคะ ผ้าเบาๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้ตัวจะอยู่ด้านล่างนะคะ เราจะกลับผ้าออกมาให้หมดนะคะ เนี่ยค่ะ ปึ๊บ นี่ เห็นไหมคะ แล้วก็ข้างนี้ด้วย กลับออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ กลับออกมาแล้วนะ ทีนี้เราก็มาจับตัวนี้ค่ะ เอาฝั่งไหนอยู่ข้างนอกคะ บึ๊บบึ๊บนี่ ทำทำเป็น ทำอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ทำเป็นช่ออย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ทำเป็นช่อ เนี่ยค่ะ ทำเป็นช่อนะคะ บึ๊บนี่ แล้วเราก็เข้าร่องนี้เลย เข้าร่องผ้าย่นนี้เลย บึ๊บ
เป็นหยัง
บึ๊บ
อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าตกเด้ออย่าตกเด้อ
บึ๊บนี่ แล้วเราก็ปิดรูที่เราเอาตัวนี้ออกมาก่อนค่ะ เนี่ยค่ะปิดรูนะคะเมื่อกี้เราดึงสายยางออกมา ตัดที่ได้ค่ะ บึ๊บเนี่ยเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็จะมา DIY นะคะ
บอกว่าสวัสดีทุกท่าน
เนี่ยค่ะ
วันนี้อยากจะบอก
เนี่ยค่ะ ให้ไอ้ที่นี้อยู่ข้างล่างนะคะเนี่ย แล้วเราก็จับ เนี่ยปึ๊บ อันนี้จะอยู่ใต้ผมนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเด้อสวัสดีค่ะ
แล้วก็เย็บค่ะ เย็บแน่นๆนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือฝั่งนี้นะคะ บึ๊บนี่เห็นไหมคะ มันเป็นผ้าเก่าอันนี้เรานำไปซักได้นะคะอันนี้ DIY จาก จากเศษผ้าลูกค้านะคะ อันนี้คือจาก DIY จากเศษผ้าลูกค้านะคะอย่าเข้าใจผิดนะคะ เนี่ยค่ะคือเอาตัวนี้ออกมาโชว์นะคะ นี่ดูมันจะกลับกันไหม เนี่ยค่ะ สอดยางยืดสอดเข้าไปในยางยืดเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหม ไปทางเดียวกันนะคะ ไปทางเดียวกันค่ะ สังเกตนะคะ ไปทางเดียวกัน ปึ๊บ นี่ เห็นไหมคะ ตรงไหนลูกไม้เราตัดมันไม่ได้ระดับเราก็พับเก็บก็ได้ค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ เย็บให้แน่นๆค่ะ
สวัสดีคนเข้ามาใหม่นะคะ
ที่คาดผม DIY นะคะ
สวัสดีเพื่อนสวัสดีค่ะกลับมาใหม่
เนี่ย เห็นไหมคะ
สวยจังค่ะที่มาเป็นไอ้สวัสดีของผู้หลายๆจ้ะ เป็นมือยางสวย
เนี่ยค่ะ ปึ๊บ เนี่ย เห็นไหม แล้วก็
เยอะ เยอะ ชอบที่ชอบเราคุยได้
เย็บตรงกลางของอ่ะยางยืดหน่อยนึงค่ะ กันเลื่อน อันนี้คือการเลื่อนนะคะ เนี่ย ปึ๊บ เนี่ย เห็นไหมคะ เราก็จะได้ DIY ไอ้ผ้า ผ้าคลุมหัวไอ้อันนี้เก๋ๆแล้วค่ะ จาก DIY จากเอ่อ DIY จากไอ้นี่นะคะ เศษผ้าลูกค้าค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวช่างซ่าใส่ให้ดูนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ เห็นไหม DIY อัน อันผ้านี้ก็คือผ้าเศษหมดเลยค่ะ DIY จากผ้าเศษของคุณลูกค้านะคะ และทีนี้ช่างซ่าจะมาสอนตัด ตัดต่อกางเกงแบบนี้ให้ดูนะคะ เขาต้องการความสั้น แต่ทีนี้มันขาผ้ามันมีลายอะค่ะ เราต้องเก็บลายเหมือนผ้าถุงนั่นนะคะ ต้องดูด้วยถ้าการตัดผ้าแล้วเราไปตัดมุมที่สวยที่สุดของผ้าทิ้งอะ อย่างนั้นไม่ได้นะคะ มาช่างซ่าจะพาสอนทำตัดแล้วนะคะ เดี๋ยวช่างซ่าจะวิธีเย็บ เดี๋ยวช่างซ่าจะพาเย็บพรุ่งนี้ค่ะ แต่ว่าช่างซ่าจะ จะสอนเทคนิคให้ดูนะคะ วิธีตัดชายกางเกงต่อค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ลายสวยเนาะ เนี่ย
อย่านอนอย่านอน
ทีนี้เราจะมาตัดต่อนะคะ แต่ทีนี้ช่างชาจะ ช่างชาจะพามาตัดนะคะตัดตัดให้ดูว่า เราจะตัดแล้วมาต่อแบบไหนนะคะอย่าเขาเขาต้องการสั้นไม่ใช่ตัดเลยนะคะเพราะผ้ามันมีลายดอกแบบนี้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ไอ้ตรงนี้คือสวยสุดของผ้านะคะชายเราจะทำยังไงนะคะ ลดความสั้นแต่ชายเหลือนะคะมา อันนี้ลูกค้าต้องการยี่สิบสองนิ้วค่ะมาค่ะเอามายี่สิบสองนิ้ว ยี่สิบสองนิ้วจะอยู่ตรงนี้พอดี นี่ค่ะ ที่นี่เราก็ตัดตัดเอาลูกไม้ตรงนี้ออกเลย
ไม่ชอบแบบต้นไม้ต้นไม้ที่มันไม่
เนี่ยค่ะ ช่างชาจะพาทำนะคะ ตัดชายไว้ต่อนะคะ
ไม่ชอบแบบต้นไม้
วิธี วิธีอันเนี้ยเห็นไหมคะ คือลูกค้าต้องการความยาวอยู่ยี่สิบสองนิ้ว เนี่ย ตัดชายออกมาก่อนนะคะอันนี้เป็นเหลือตะเข็บนะคะ ชายนี่คือขาผ้านะคะ น้องชาจะบอกเทคนิคอย่าไปตัดตรงนี้เลยนะคะถ้าสมมุติว่าลูกค้าต้องการสั้นจะไปตัดอย่างนี้ไม่ได้นะคะ คืออ่าเอาเอาขาขึ้นมาต่อค่ะขาเขาสวย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะไอ้ตรงนี้คือเหลือตะเข็บนะคะเพื่อเราจะไม่ได้เย็บชายผ้า เสร็จแล้วเรามาเฉลี่ยค่ะอันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้อยู่ที่
ขอก่อนนะคะต่อต่อ
สิบสามนิ้ว สิบสามสิบสาม สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เอาเก้านิ้ว
ให้ไปเออเด้อ จะเลิกเลิกนะคะ
เราจะตัดออกเก้านิ้วค่ะ แต่ทีนี้ช่างซ่าเผื่อตะเข็บอยู่ที่แปดนิ้ว
ไปหาตาว่าอย่าง
แปดนิ้วนะคะ แปดนิ้วก็อยู่ที่ดอกนี้พอดีมันจะมีดอกเลยนะคะไม่ไม่ต้องไอ้นี่ เนี่ยค่ะบึ๊บ เนี่ยค่ะ มันจะไม่ได้วัดเลยทีเนี้ยมันจะมีช่อดอกเรียงแถวกันอย่างเงี้ยค่ะ นี่ สั้นๆเลยพอดีไม่ได้ตัดไม่ได้วัด นี่เห็นไหมคะตัดตามลายดอกของเขาเนี่ย เนี่ยค่ะนี่คือเอาออกนะคะ คือตัดออกเก้านิ้วให้เราเอาแปดนิ้วค่ะเพราะว่าตะเข็บอีกนิ้วหนึ่งที่เราจะเย็บคืน เนี่ยค่ะ บึ๊บนี่เห็นไหมคะ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า
อันนี้วัดให้เท่ากัน
ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะนะพี่
น่ะเห็นไหมคะง่ายๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหม ตามลายของเขาเลย เห็นไหมคะ ที่จะเอาออก เสร็จแล้วเราก็เอาไอ้ชายตรงนี้นะคะ
แม่ปางไปที่ไหนแม่ปาง
เนี่ย
แม่ปางแม่ก็ลงไปเลยแม่ปาง
เอาชายตรงนี้ขึ้นมาเลยค่ะเห็นไหมคะ
แม่ป้อนเจ๊ป้อนเจ๊ป้อนอยู่ที่ไหน
เขาก็จะได้ลายผ้าเก๋ของเขาค่ะ
ไป
เห็นไหมคะ เขาก็จะได้ลายผ้าเก๋ของเขาเป็นชายชายผ้าตรงนี้นะคะ
ก็ได้เวลาว่าได้เรียนสวัสดีจ้า
เนี่ย เห็นไหมคะ
สวัสดีจ้าแม่บานเย็นหายไปนานเลยจ้า
แล้วก็เอามาต่อ แต่ถ้าสมมุติว่ามันใหญ่เกินไปเราก็เอาขาเข้าไงคะ
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าขาลูกค้าใหญ่อยู่
สวัสดีจ้าพี่ออนขอบคุณค่ะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
สวัสดีจ้าแม่บานเย็
เดี๋ยววิธีต่อจะมาพาทำนะคะ
นเลยจ้า จ้าพี่ออนบ่ค่อยสบาย
ช่างชาติจะทำให้ดูนะคะ
หายไปอยู่สองอาทิตย์สอง
ถ้าเป็นผ้าขาใหญ่ถึงทำได้นะคะ เพราะว่าจะเก็บขาเข้านะคะ
พี่ออนสบายดีบ่ค่ะ
ตัวนี้อีกเหมือนกันค่ะ
หายไปโดนนี่ลีจ้านึกว่า หายไปโอ้มันเป็นเครื่องเดือนนะจ๊ะ
เนี่ยค่ะ เห็นไหมลายมันสวย เขาตัดความสั้นเนี่ย เราเสียดายลายช้างเนี่ย เห็นไหมคะ เหตุผลของการเอามาต่อนะคะ
ที่ตุลาที่สวัสดีนะจ้ะพี่พี่ออนสบายดีจ้ะ
เนี่ยค่ะ เราก็ตัดเลยค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานนะจ๊ะพี่ออน
เห็นไหมคะ เอาขาออกมา เนี่ยค่ะ ขาเพื่อมาต่อนะคะ ทีนี้ ความยาวเราก็จะต้อง เอาเท่าตัวนี้ค่ะ ที่เราตัดมาแล้ว เห็นไหมคะ เทคนิคของการ เนี่ยค่ะ บึ๊บ อยู่ตรงนี้ เส้นนี้ เนี่ยค่ะ แต่เราต้องดูด้วยนะคะ ว่าลายผ้ามันยาวเท่ากันไหม
จ้ะที่ไปช้างไปล่อง
เราจะไปอันนี้ไม่ได้ เราต้องวัดก่อนลืมไป
จ้ะที่ไปช้างที่ไป ที่ ไปล่อง
ลายผ้าตัวนี้อยู่ที่
ไปล่องไปไปล่องแพมาจ้า
ลายผ้าตัวนี้อยู่ที่
ไปล่องไปล่องแพมาโอ้
สิบ สิบนิ้ว
โอ้ย
สิบ
เนาะ
อันนี้ต้องเหลือ สิบ เหลือยี่สิบสองค่ะ ต้องเหลือสิบสองค่ะ
ไปล่องแพมาเดี๋ยวเนาะ
เห็นไหมคะ ตัวนี้จะต้องเหลืออยู่นี่
โอ้ยจากที่จากที่ไปช้าง ไปล่องแพมาแต่โอ้ยเขาจะโอ้ย น้องก็อ่าน แล้วขออภัยนะจ๊ะนะมั่วแต่ ร้อยมากว่าซั่น เดี๋ยวไปลองแพ้กับม่วนอยู่แบบ ม่วนอยู่ ม่วนอยู่จ้ะม่วนอยู่ ไปลองแพ้จ้ะ
ตัดเพื่อมาต่อนะคะ
พี่ออนสวัสดีจ้าจ้าจ้า
เนี่ยค่ะเป็นเส้น
เดี๋ยวเพลงให้จ้ะ นั่งเว้านั่งเว้าแบ๊ะแบ๊ะ
ให้เสมอกันนะคะ
นั่งเว้าแบ๊ะแบ๊ะ
เดี๋ยวช่างซ่าจะเอามาต่อกันให้ดูนะคะ
บ่เบิ่ง บ่เบิ่งหมู่เนาะ
ตัดชายขาต่อนะคะ
หมู่ตกใจ
เนี่ยค่ะ อันนี้คือตัวนี้นะคะ
อัน บ่ได้อ่านแหมนั่งเว้าแบ๊ะแบ๊ะอยู่นี่แหละพี่น้องค่ะ
บึ๊บ
หัวว่าซั่น หัวบ่ฮ้อง
เนี่ยค่ะ
เออ
เดี๋ยวช่างซ่าจะต่อให้ดูสวยๆนะคะ
หัวบ่ฮ้อง เอาไปฟังว่าจะไปยังไงไม่รู้ว่าได้ไปคืนหรือเปล่า
พรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าจะมีการเก็บขาให้ดูเทคนิคของการต่อขาเอาขาเอาลายคืนนะคะ
หรือเปล่า
อันนี้คือทำออเดิร์ฟให้ดูนะคะ เพราะว่าเราจะ
ไปไปที่ใดพี่น้อง
ตัดข้างล่างอย่างนี้เลยไม่ได้ค่ะ เพราะว่าลายผ้านี้มันสวยค่ะ เนี่ย นี่แหละค่ะ ไอเดียมันเจิดเกิดขึ้นทุกวันช่างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วนะคะ นี่คือเทคนิคดีๆของช่างซ่านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะสำหรับการเย็บนะคะ ขอบคุณค่ะ
นั่งเว้าอยู่แบ๊ะแบ๊ะว่าซั่น